ไปค่ะวันนี้จะพาไปดู เจ้ากะเพรา ไม่รู้ว่า ตั้งแต่ฝนตกไปนี่กะเพราขึ้นหรือยัง ไม่รู้ว่าจะมีไหม เพราะว่าตรงนี้เป็นป่ากะเพราเก่า มาดูว่ากะเพราขึ้นหรือยังอุ้ยนี่กะเพราเล็กๆกำลังขึ้น นี่ค่ะ นี่เจ้ากะเพรานี่นากำลังขึ้น เต็มเลยค่ะ ดีเลย ให้กะเพราขึ้นใหม่ ถอนหญ้าออกให้กะเพราก่อน ดีเลยมีกะเพราขึ้นมาปีนี้ อันนี้เป็นกะเพราของ คราวที่แล้วอะค่ะกะเพรา ตอน คราวที่แล้วตรงนี้ปลูกกะเพราอะค่ะ คราวนี้คง เม็ดร่วงอะค่ะ เพราะว่าให้ให้เขาถอนกะเพราออกมันจะได้เป็นต้นใหม่ นี่ กะเพราใหม่ๆของเรากำลังขึ้นมาใหม่ หลังจากฝนตกกะเพราก็ขึ้นมาแล้ว ถอนหญ้าสักหน่อย ให้กะเพราขึ้นมาเยอะๆก่อน ถ้าไม่ปลูกตรงนี้ก็จะได้ถอนเข้าไปปลูกข้างในบ้าน นี่ถอนหญ้าสักนิดก่อน กะเพราเยอะเลย อืมเจ้ากะเพราขึ้นมาเยอะนี่ไงกะเพราของเรา ต้นกะเพราเล็กๆกำลังขึ้นมา นี่ก็กะเพรา กำลังขึ้นมาเยอะเลย พอดีเลยได้กะเพราใหม่ ตรงนี้หน้าบ้านของเรา นี่ก็ป่ากะเพรากะเพราร่วงขึ้นมาใหม่ เดี๋ยวถอนหญ้าให้คุณกะเพราก่อน เจ้ากะเพรา ค่ะ โอเค มีกะเพราของหนูเล็ก ต้นเล็กๆเต็มเลย